สวัสดีค่ะ คืนนี้เรามาชม ฝนตกค่ะทุกคน เรามาชมบรรยากาศเย็นๆ ฝนตก เรามาแอบมองฝนอยู่นอกหน้าต่าง ความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ เย็นสบายใจค่ะวันนี้ ฝนตก ก็หนักอยู่นะคะ อันนี้ตกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว วารุณีพาทุกคนมาดูความชุ่มชื่นเย็นฉ่ำของคืนนี้จะได้หลับสบาย ฝนตกค่ะทุกคน ฝั่งทางบ้านทุกคนฝนตกไหมคะ ที่นี่ฝนตกค่ะ อันนั้นบ้านตรงข้ามนะคะ บ้านที่อยู่ตรงข้าม ฝนตก เปียกหมดเลยน้ำเจิงนอง วารุณีก็พามาแอบมองอยู่หน้าต่างเนาะ แอบมองฝนตกที่หน้าต่าง ผ่านช่อง นู่นขาวโพลนเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ฝนตก แสงไฟก็พริบๆพับๆ เงียบสงบมีแต่เสียงฝนโปรยปรายค่ะ บ้านใครฝนตกบ้างเอ่ย บอกวารุณีด้วยนะคะ เสียงฝนชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นเย็นสบายค่ะ วารุณีฝากติดตามช่องวารุณีหนีเที่ยวด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้วารุณีด้วยนะคะทุกคน วารุณีก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปของวารุณีมาโดยตลอด ถ้าใครอยากจะรู้ว่าวารุณีจะพาไปเที่ยวที่ไหน กดติดตามวารุณีไว้นะคะ เดี๋ยววารุณีจะพาไปเที่ยวที่ต่างๆ สำหรับวันนี้ EP นี้ขอบคุณนะคะ